สวัสดีครับ พบกับผมทีเด็ดLA วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 18 เดือน 4 ปี 2564 ครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างอาร์เซนอลเปิดบ้านรับการมาเยือนของฟูแล่มอาร์เซนอลนั้นเป็นทีมที่เล่นดีและแข็งแกร่งที่สุดในบ้าน ในการเฝ้ารังของอาร์เซนอลนั้นสองนัดหลังสุด พบกันในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นฝ่ายอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าครับ สามารถเอาชนะฟูแล่มไปได้ 2 เกมรวดครับ วันนี้ถ้าหากอาร์เซนอลชนะเป็นเรื่องไม่แปลกครับ วันนี้เตะในบ้านของอาร์เซนอลวันนี้ให้ต่ออาร์เซนอลครึ่งควบลูกครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่างโตริโนเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าโตริโนนั้นพวกเขาปีนี้ไม่มีหวังหรือไม่มีลุ้นแชมป์ไม่มีลุ้นในถ้วยใดๆแล้ววันนี้เตะในบ้านครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าโรม่านั้นพวกเขายังอยู่ในเส้นทางของแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกวันนี้ พวกเขาออกมาเยือนโตริโนสถิติที่เคยพบกันมาจากที่ผมไปเช็คมานั้นเป็นข้อมูลดังต่อไปนี้ครับ การเฝ้ารังของโตริโนนั้นสถิติเคยพบกับโรม่านั้นไม่เคยชนะโรม่าเลยวันนี้ผมให้ต่อโรม่าครึ่งลูกครับ มีผลไม่แพ้ครับ ส่วนคู่ที่ 3 นั้นเป็นคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านรับการมาเยือนของแซงเอเตียน ปารีสนั้นพวกเขาตอนนี้พวกเขายังอยู่ในเส้นทางของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของแซงเอเตียนนั้น เป็นบอลแพ้ทางครับ จากสถิติที่ผมไปเช็คมาการเฝ้ารังของปารีสนั้นสองนัดหลังสุดนั้น พบกันกับแซงเอเตียนไม่เคยแพ้ให้กับแซงเอเตียนเลย เก็บชัยทั้ง 2 เกมชนะขาดครับ วันนี้ จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้น วันนี้ผมให้ต่อปารีสแซงต์แชร์แมงลูกครึ่งควบ ส่วนคู่ที่ 4 นั้นเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบอร์ลี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพวกเขาในช่วงนี้ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่ หลังจากที่พวกเขาเอาชนะกราดาได้ในศึกยูโรป้า วันนี้เตะในบ้านครับพบกับเบอร์ลี่จากสถิติที่ผมไปเช็คมานั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เคยชนะเบอร์ลี่ได้เลยในเกมที่เฝ้ารังของตัวเอง วันนี้ผมให้รองเบอร์ลี่ลูกควบ วันนี้มีลุ้นกินเต็มครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ